せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ห้วงฝันพันราตรี บทที่ 95 ความคิดของฝ่าบาทไม่แน่ไม่นอนจริงๆ เฟิงเย่ยื่นถ้วยชาให้เขานิ้วหน้าเอ่ย ทำให้ท่านเดือดร้อนแล้ว ก็ไม่นับว่าเดือดร้อน ถึงอย่างไรการเฝ้าประตูวังก็ไม่ใช่งานที่ดี ครั้งนั้นกลับมาหลี่ตู้ ฝ่าบาททรงมอบตำแหน่งนี้ให้ข้า ก็เพียงเพราะต้องการดึงอำนาจทางการทหารในมือข้ากลับไปอย่างชอบธรรม เฟิงหมิงโบกมืออย่างไม่แยแส กลับทำให้ข้าเข้าใจว่าก้าวเข้าประตูวังลึกดั่งมหาสมุทรเป็นอย่างไร เฟิงเย่แทบพ่นน้ำชาออกมา รีตาเอ่ยว่า ท่านแม่ทัพ หากจำไม่ผิด นี่เป็นคำพูดที่พวกสนมวังหลังใช้พูดกัน ท่านเอ่ยคำพูดนี้หมายความว่าอย่างไร ฮ่า ก็หมายความว่าความคิดของหวงตี้มีมากมายจนยากคาดเดานะสิ เฟิงหมิงส่ายหน้าพลางทอดถอนใจ เดิมข้าคิดว่าจะได้เติมเต็มปณิธาน ออกรบรับใช้แผ่นดินทว่าพอรบกลับมา ฟังคำพูดอ้อมค้อมของหวงตี้แล้ว จึงพบว่าการเป็นแม่ทัพใหญ่แคว้นเว่ยนี่ช่างไร้ความหมายนัก อยู่ข้างนอกต้องรบกับข้าศึก กลับมายังถูกหวงตี้โจมตี มิน่าเล่า อินเกอจื่อถึงยอมไปเป็นองค์ชายเฉลยที่แคว้นอู ยามนี้คิดดูแล้ว ไม่เป็นแม่ทัพสบายที่สุด เฟิงเย่ยิ้มมิได้พูดอะไร หยิบขนมโก๋ถั่วเขียวขึ้นมากิน พลางมองเฟิงหมิงพูดต่อ เทียบกับอินเกอจื่อที่เงียบขรึม เฟิงหมิงมีชีวิตชีวากว่ามาก ต่อให้นางไม่พูดอะไร คนผู้นี้ก็สามารถพูดคนเดียวได้ไม่หยุด ยามนี้ในราชสำนัก ขุนนางไม่เที่ยงตรง หากจะมีใครที่ยังยืนหยัดแข็งแกร่ง ก็เห็นจะเป็นราชบัณฑิตหัง และอัครเสนาบดีสือ ตอนเกิดคดีสกุลกวน ขุนนางทั้งราชสำนักก็ล้วนถวายฎีกาตามเจ้าซี มีเพียงสองคนนี้ที่อ้างว่าป่วย และหลีกเลี่ยงการพูดถึงเรื่องนี้ ยามนี้พายุฝนกำลังตั้งเค้า ก็เป็นพวกเขาที่คอยเตือนฝ่าบาทไม่ให้ฟังความข้างเดียว หังหันอี้กับสือหงเหวยหรือ เฟิงเย่ยักไหล่นางไม่ค่อยรู้เรื่องของสองคนนี้มากนัก เพราะนอกจากช่วงเวลาพักสั้นๆในเมืองหลวง เวลาที่เหลือนางล้วนกรำศึกอยู่ข้างนอกกับบิดา แต่ว่าคิดถึงใครคนหนึ่งขึ้นมา เฟิงเย่ก็หรี่ตา หันไปมองหนังสือรายงานข่าวสารที่พวกแม่ทัพอินรวบรวมมา แล้วพลิกหาหน้าที่เขียนชื่อคนผู้หนึ่ง สือเย่าซิน คนผู้นี้เป็นตุลาการแคว้นเว่ย เป็นประธานผู้พิจารณาคดีสกุลกวนครั้งนั้น เขาใช้เวลาเพียง2 วัน ไม่ไต่สวน ไม่ตรวจสอบหลักฐาน ก็สรุปคดี เจ้าสี่เป็นคนยุยงหวงตี้ แต่สือเหย่าซินตั้งหากเป็นคนใส่ร้ายกวนชังไห่จนถึงแก่ความตาย เฟิงเย่หรี่ตาปิดหนังสือรายงาน หันไปถามเฟิงหมิง ท่านรู้จักสือเหย่าซินหรือไม่ สือเหย่าซิน เฟิงหมิงพยักหน้า ใต้เท้าตุลาการคนปัจจุบัน ได้ยินท่านพ่อบอกว่าเขาเป็นหลานชายห่างๆของอัครเสนาบดีสือ แต่ไม่ค่อยสนิทสนมกับอัครเสนาบดีสือเท่าใดนัก เจอกันในที่ประชุมขุนนางก็มิได้พูดคุยกัน การวางตัวในราชสำนักแตกต่างกันมาก เป็นญาติกันจริงๆด้วย เฟิงเย่ทอดถอนใจ ที่แท้คนตระกูลเดียวกันก็แตกต่างกันได้ถึงเพียงนี้ เจ้าถามถึงเขา เพราะอยากรู้รายละเอียดคดีสกุลกวนตอนนั้นหรือ เฟิงหมิงเอ่ย คนผู้นี้พบยาก ยังไม่พูดถึงเรื่องที่เขามักมีงานยุ่งตลอดเวลา ต่อให้มีเวลาว่าง เขาก็ไม่ยินดีจะรับแขก เฟิงเย่ยิ้ม ประตูใหญ่ไม่ออก ประตูรองไม่เหยียบ ก็ไม่ขนาดนั้น ดูเหมือนเขามักจะไปที่สำนักศึกษาแห่งหนึ่ง บนถนนหวนหลินบ่อยๆ ข้าจำชื่อสำนักศึกษานั้นไม่ได้ แต่เคยได้ยินคนเอ่ยถึงครั้งหนึ่ง ถนนหวนหลิน เฟิงเย่พยักหน้า ขณะกำลังคิดว่าจะลองไปดูดีหรือไม่ ก็เห็นหลิงซูกระโดดโลดเต้นเข้ามา นายท่าน ชิวฟูเหรินมาเจ้าค่ะ เฟิงเย่ยัดขนมโก๋ถั่วเขียวใส่มือหลิงซู แล้วบอกให้นางไปเล่นที่อื่น เมื่อเงยหน้าขึ้นก็เห็นชิวฟูเหรินยืนอยู่หน้าประตูด้วยสีหน้าแปลกๆ เกิดอะไรขึ้น ในมือชิวฟูเหรินถือจดหมายฉบับหนึ่ง นางมองเฟิงหมิงอย่างระแวง หากเป็นคนทั่วไปที่รู้จักอ่านสีหน้าผู้อื่น ก็คงหลบออกไปก่อน แต่แม่ทัพใหญ่เฟิงเป็นคนไม่ชอบมองสีหน้าใคร จึงมุ่นคิ้วเอ่ยว่า กับข้ายังต้องป้องกันด้วยหรือ แม้แต่ชีวิตของข้าก็ยังเป็นของนาง เจ้าจะกลัวอะไร เฟิงเย่หน้าดำทะมึน ท่านแม่ทัพใหญ่ ชีวิตของท่านเป็นของข้าตั้งแต่เมื่อใด เฟิงหมิงหันไปมองนางอย่างงุนงง เอ่ยด้วยความประหลาดใจ เจ้าลืมไปแล้วหรือ อะไร ตอนเจ้าอายุ15ข้าเคยบอกเจ้าไม่ใช่หรือ หากท้าประลองกับข้าแล้วเจ้าแพ้ เจ้าต้องเป็นคนของข้า เฟิงเย่แหงนหน้ามองฟ้า เหมือนจะจำได้เล่าๆซื่อจื่อน้อยเฟิง ในตอนนั้นถูกนางอัดน่วมทันทีที่พูดเช่นนี้ออกมา หมอบราบอยู่กับพื้นพูดเสียงอู้อี้ฟังไม่ชัด ข้าแพ้แล้ว ข้าเป็นของเจ้า ตอนนั้นกวนชิงเย่ไม่ได้ใส่ใจนักว่าเขาพูดอะไร เพียงแค่นเสียงหึใส่ ทิ้งไว้เพียงแผ่นหลังมาดมั่นให้เขา ยามนี้มาคิดดู เฟิงเย่ยกมือลูบหน้า ยิ้มแห้งเอ่ยว่า ท่านแม่ทัพใหญ่ความจำดีจริง เฟิงหมิงเอ่ยด้วยท่าทีขึงขัง ขอเพียงเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเจ้า ข้าจำได้แม่นเสมอ ชิวฟูเหรินสถานไม่สนใจอะไรมากอีก เดินเข้าไปยัดจดหมายใส่มือเฟิงเย่แล้วเดินฮึดฮัดจากไป ปากก็บ่นว่า รังแกคนที่เป็นม่ายมาหลายปีเช่นข้า คนหนุ่มสาวสมัยนี้พูดจาไม่ระวังเอาซะเลย คนหนุ่มที่พูดจาไม่ระวังกำลังจ้องเฟิงเย่ด้วยสายตาร้อนแรงทว่าอีกฝ่ายกลับจดจ่อเปิดจดหมายออกอ่าน เป็นจดหมายจากเหลียนเหิง ไม่รู้ว่าเขาติดต่อชิวฟูเหรินได้อย่างไร ในจดหมายมีเพียงเจตนาเดียว เขาต้องการไถ่โทษ จึงอยากเชิญนางไปพบที่เขาเจ้าอิง มีเรื่องสำคัญเกี่ยวกับแม่ทัพใหญ่จะบอก เรื่องสำคัญของแม่ทัพใหญ่ เฟิงเย่นิ่งคิด ทันใดนั้นดวงตาก็ลุกวาบ วิ่งตามออกไปทันทีโดยไม่พูดพร่ำทำเพลง ชิวฟูเหริน ชิวฟูเหรินชะงักเท้าหันกลับมา หน้าอกของเฟิงเย่สะท้อนขึ้นลงอย่างแรง เอ่ยเสียงสั่น บอกคนส่งจดหมาย ไปพบกันที่เขาเจ้าอิงเดี๋ยวนี้ ข้าจะรอเขาที่นั่น เวลานี้หรือ ชิวฟูเหรินมองท้องฟ้า ไหนน้อย ไปตอนนี้เกรงว่าฟ้าจะมืดเสียก่อน หามาให้ข้าก็พอ เฟิงหมิงเดินตามออกมา ข้าขี่ม้ามา ข้าพาเจ้าไปได้ รบกวนแล้ว ปากพูดตามมารยาท แต่มือคว้าแขนเสื้ออีกฝ่ายดึงออกไปข้างนอก ยากนักที่จะเห็นนางใจร้อนเช่นนี้ เฟิงหมิงจึงไม่กล้าชักช้า รวบตัวนางขึ้นหลังม้า แล้วควบตะบึงไปทางประตูทิศตะวันออก อินเกอจื่อออกมาจากสำนักศึกษาจี้เทียน บนถนนหวนหลินด้วยสีหน้าเรียบเฉย หวิดจะถูกม้าที่วิ่งห่อมาชนเข้าอย่างจัง เขาเบี่ยงหลบด้านข้างทัน มองสองคนบนหลังม้าแล้วก็นิ่วหน้า หวังเยี่ยดูเหมือนจะเป็นแม่นางเฟิงเย่พะยะค่ะ กวนจื่อมองครู่หนึ่งจึงเอ่ย ข้าไม่ได้ตาบอด อินเกอจื่อหรี่ตา เอ่ยอย่างเฉยเมย เป็นนางแล้วอย่างไร กวนจื่อก้มหน้าคิดในใจ ไม่อย่างไรก็ไม่อย่างไรสิ ถึงจะดูเหมือนมีธุระเร่งด่วน ทั้งยังอยู่กับแม่ทัพใหญ่เฟิง แต่ในเมื่อนายท่านไม่สนใจ จูงม้ามา อินเกอจื่อสั่งเสียงเย็นชา กวนจื่อถึงกับส่ายหน้า เสียงกีบเท้าม้าย่ำไปตามทางที่มุ่งไปยังเขาเจ้าอิง เมื่อพูดถึงสถานที่แห่งนี้ เฟิงเย่ก็อดนึกถึงครั้งแรกที่อินเกอจือขุดหลุมพรางให้นางติดกับดักไม่ได้ เขาบอกให้นางไปเขาเจ้าอิงกับเขา เขาเจ้าอิงเป็นภูเขาเลื่องชื่อของแคว้นเว่ย มีคนบอกว่าเคยพบเทพเซียนบนเขานี้ ส่งผลให้ภูเขาลูกนี้กลายเป็นทำเลทอง ผู้คนนับไม่ถ้วนมาจับจองพื้นที่ ทำสุสานกระจายไปทั่ว ตระการตายิ่งนัก ตอนนั้นที่กวนชังไห่จบชีวิตตนเองเพราะกลัวอาญาในคุก ได้ยินว่าเหลียนเหิงได้รับบัญชาให้เป็นผู้เก็บศพ จึงมีเพียงเขาที่รู้ว่าศพฝังอยู่ที่ใด ดังนั้นทันทีที่ได้รับจดหมาย เฟิงเย่ก็เดาได้ว่าเรื่องสำคัญที่เหลียนเหิงจะบอกคืออะไร จึงเร่งรุดไปโดยไม่รอช้า แต่รออยู่นานก็ไม่มีใครมา เฟิงหมิงมุ่นคิ้วหันไปถาม เจ้าใจร้อนเกินไปหรือไม่ หากนี่เป็นการหลอกลวงเล่า ตอนที่ข้าหนีออกมา แล้วถูกแม่ทัพอินพาออกจากหลี่ตู้ ข้าคิดไว้ว่าสักวันจะกลับมาแก้แค้น จึงเขียนจดหมายหลายฉบับ ชักชวนคนที่มีความสัมพันธ์อันดีกับบิดาหลายคนมาร่วมแผนการครั้งนี้ เหลียนเหิงเป็นเพียงคนเดียวที่ไม่ตอบจดหมายกลับมา พูดอีกอย่างก็คือ นอกจากคนที่เรือนแล้วก็มีเขานี่แหละ ที่รู้ว่าข้ายังมีชีวิตอยู่ นึกถึงเรื่องนี้ เฟิงหมิงก็เอ่ยเสียงขรึม เจ้าขวัญกล้าเกินไปแล้ว หากเผอิญมีใครในนั้นคิดร้าย แพร่งพรายเรื่องที่เจ้ายังมีชีวิตอยู่ออกไปจะทำอย่างไร ไม่หรอก เฟิงเย่ส่ายหน้า คนที่บิดาไว้ใจ ย่อมเป็นคนเที่ยงธรรม เกลียดชังความชั่วร้ายดั่งเป็นศัตรู เมื่อรู้ว่าบิดาไม่ได้รับความเป็นธรรม แม้ไม่คิดจะร่วมมือกับข้า แต่ก็ไม่มีทางทรยศข้าแน่นอน นางเดาไม่ผิด แม้ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดเหลียนเหิงจึงไม่มา แต่ระยะเวลา3 ปีที่ผ่านมา ก็ไม่มีข่าวตามล่าจับกุมตัวนางจากแคว้นเว่ย เฟิงหมิงนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง จากนั้นก็อดถามไม่ได้ เช่นนั้นเหตุใดเจ้าไม่เขียนจดหมายให้ข้า ข้าก็ช่วยเจ้าได้เช่นกัน มุมปากของเฟิงเย่กระตุก แม่ทัพใหญ่เฟิง ท่านเป็นซื่อจื่อจวนเจิ้นกัวโห หากข้าดึงตัวท่านไปด้วย มิเท่ากับทำให้ทั้งหลี่ตูตื่นตระหนกหรือ ที่แท้ก็เพราะเหตุนี้ เฟิงหมิงโล่งใจ ฉีกยิ้มกว้างจนเห็นฟันขาวเรียงเป็นระเบียบ ขณะกำลังจะเอ่ยต่อ ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าม้าดังใกล้เข้ามา ทั้งสองหันไปมอง ก็เห็นเหลียนเหิงกำลังขี่ม้ามา อีกฝ่ายเห็นเฟิงเย่ดวงตาก็ลุกโชน พลิกตัวลงจากหลังม้ามาคารวะ ท่านแม่ทัพ ได้ยินคำเรียกนี้ เฟิงเย่ก็รู้สึกเจ็บปวดใจ เม้มปากมองเขาก่อนเอ่ยว่า นายกองเหลียนกล่าวหนักไปแล้ว ไหนเลยจะมีแม่ทัพอะไรอีก เหลียนเหิงเงยหน้า เห็นเฟิงหมิงอยู่ด้วยก็ชะงัก แต่ไม่นานก็นึกขึ้นได้ว่าสองตระกูลมีสัญญามั่นหมายกัน จึงมิได้ถามอะไร เพียงก้มหน้าเอ่ยว่า ข้าน้อยมีความผิด ฟังคำผู้อื่น จนเข้าใจแม่ทัพใหญ่กวนผิดไป จึงติดต่อไปทางชิวฟูเหริน ชั่วดีอย่างไรก็ควรให้ท่านแม่ทัพรู้ ว่าร่างของท่านแม่ทัพใหญ่ฝังอยู่ที่ใด เฟิงเย่กำหมัดแน่นแล้วคลาย ยิ้มอย่างห่างเหิน เชิญนำทางเถิด เหลียนเหิงชะงักเล็กน้อย ก่อนค่อยๆลุกขึ้น ในตาเต็มไปด้วยแววตำหนิตนเอง เห็นท่าทีของเฟิงเย่แล้วก็รู้ว่าตนไม่มีหน้าจะพูดอะไรมากมาย ได้แต่นำทางไปเงียบๆ ทิศตะวันตกของเขาเจ้าอิ่งเต็มไปด้วยสุสาน ยอดเขาเป็นสุสานขุนนางภักดีซื่อตรง ไหล่เขาเป็นสุสานผู้สูงศักดิ์ ส่วนเชิงเขาเป็นสุสานหมู่ เฟิงเย่เดินตามเหลียนเหิง อยากเดินขึ้นไปอีก แต่เหลียนเหิงกลับเดินทะลุป่าผืนหนึ่งแล้วหยุดลง เนินดินเล็กๆไม่รู้ว่าถูกใครเหยียบย่ำบ้าง ในกองดินเห็นเศษกระดูกขาวปะปนอยู่รางๆ เหลียนเหิงรีบหันมาเอ่ยอย่างลนลาน หลุมศพของท่านแม่ทัพใหญ่ยังต้องเลยไปข้างหน้าอีก ท่านแม่ทัพเดินต่ออีกหน่อย อย่างนั้นหรือ เฟิงเย่มองไปข้างหน้า หากยังไม่ถึง แล้วท่านหยุดทำไม เหลียนเหิงโกหกคนไม่เป็น บุรุษร่างกำยำอายุย่าง40 ใบหน้าแดงก่ำด้วยความกระอักกระอ่วน แววตาลุกลนอย่างยิ่ง ไม่เหลือความอาจหาญน่าเกรงขามในยามปกติ ต้องโทษที่เขาใจร้อนเกินไป น่าจะมาดูที่ทางก่อน แล้วค่อยเขียนจดหมายถึงท่านแม่ทัพ ให้นางมาเห็นสถานที่ฝังศพอยู่ในสภาพนี้ นางจะรู้สึกอย่างไร เฟิงเย่หัวเราะ ผลักเขาออกเบาๆ แล้วทรุดตัวลงนั่งยองๆข้างกองดินนั้น มองอยู่สักพักก็ยื่นมือไปจะขุด เย่เอ๋อเฟิงหมิงม่นคิ้ว ท่านแม่ทัพ เหลียนเหิงกัดฟันแน่น คุกเข่ากระแทกพื้นเสียงดัง จากนั้นโขกศีรษะให้เฟิงเย่3 ครั้ง ตอนนั้นท่านแม่ทัพใหญ่ถูกตัดสินว่ามีความผิดและเสียชีวิต จึงไม่อาจฝังร่างได้ ต้องนำร่างมาทิ้งไว้ที่สุสานหมู่ เฟิงเย่พยักหน้า แล้วกลุยเศษดินออกจากโครงกระดูกขาวที่มองเห็นรางๆ หัวเราะเบาๆพลางเอ่ย นายกองเหลียนไม่ต้องตกใจ ผู้เยาว์มิได้จะตำหนิ แค่ท่านไม่ปล่อยให้ร่างของบิดากลายเป็นอาหารสัตว์ป่า ผู้เยาว์ก็รู้สึกขอบคุณอย่างยิ่งแล้ว เพียงแต่ในเมื่อผู้เยาว์ยังมีชีวิตอยู่ ก็อยากจะเปลี่ยนสถานที่ฝังให้เขาได้พักผ่อนอย่างสงบเท่านั้น เหลียนเหิงอึ้งงัน จากนั้นก็ยิ้มคืน คุกเข่าเงียบๆ เฟิงหมิงอยากเข้าไปช่วย แต่พอเห็นสีหน้าของเฟิงเย่ก็ยังคงยืนนิ่ง ปล่อยให้นางทำด้วยตนเอง ตรงหน้าเป็นเพียงเนินดินที่บางจนแทบดูไม่เหมือนหลุมศพ ไม่แปลกที่จะถูกคนเหยียบย่ำข้ามไปข้ามมา พอถูกเหยียบมากเข้า โครงกระดูกก็โผล่ออกมาให้เห็น3 ปีผ่านไป กวนชังไห่ไม่เหลืออะไรทิ้งไว้ มีเพียงโครงกระดูกแข็งๆกองหนึ่งทิ้งไว้ให้นาง ช่างเป็นกระดูกที่แข็งจริงๆ แต่ก่อนใครๆก็เรียกเขาเช่นนี้ นางได้ยินยังคิดว่านั่นเป็นเพียงคำพูดชื่นชมยกยอ ทว่ายามนี้เมื่อถือกระดูกเหล่านี้ไว้ในมือ นางก็หลุดหัวเราะออกมา อดเรียกเขาว่ากวนกระดูกแข็งไม่ได้ เนื้อหนังเน่าเปื่อยไปหมดแล้ว เหลือเพียงกระดูกเหลืองๆดำๆ นางค่อยๆขุดอย่างเบามือ จำได้ว่าที่หัวไหล่ของกวนช้างไห่เคยได้รับบาดเจ็บ ตอนขุดที่ตำแหน่งนั้นจึงใช้เพียงปลายนิ้วปัดเบาๆ จำได้ว่าเอวของเขาไม่ค่อยดี ตอนที่ขุดดินรอบโครงกระดูกออกจนหมดแล้ว ก็ค่อยๆประคองขึ้นมาอย่างระมัดระวัง แต่ทันทีที่ออกแรง โครงกระดูกก็หลุดกระจายออกจากกัน เฟิงเย่ห่อไหล่ด้วยความตกใจ แพขนตาสั่นระริก เฟิงหมิงเห็นแล้วปวดใจยิ่งนัก อยากเข้าไปช่วยนาง แต่เฟิงเย่กลับรีบย่อตัวลงทันที ถอดเสื้อคลุมตัวนอกปูพื้น แล้วเก็บกระดูกของกวนช้างไห่ขึ้นมาห่อไว้ในเสื้อ พลางเอ่ยด้วยดวงตาเป็นประกาย เท่านี้ก็ได้แล้ว ท่านแม่ทัพ เหลียนเหิงกัดฟันแน่น พรุ่งนี้ข้าน้อยจะไปหาช่างทำสุสานมาซ่อมแซมสุสานให้ท่านแม่ทัพใหญ่ ไม่ต้องหรอก เฟิงเย่โบกมือ ผู้เยาว์จะจัดการเอง นายกองเหลียนเป็นคนนอก เรื่องเช่นนี้ควรให้บุตรหลานเป็นคนทำ เหลียนเหิงชะงัก ขณะรู้สึกไม่สบายใจก็ได้ยินนางเอ่ย แต่ในเมื่อท่านเป็นผู้ดูแลหน่วยองครักษ์พิทักษ์นักคราไม่รู้ว่าจะปล่อยให้ผู้เยาว์นำกระดูกเหล่านี้กลับไปได้หรือไม่ หาไม่แล้วผู้เยาว์คงถูกกักตัวที่หน้าประตูเมืองเป็นแน่ ได้ เหลียนเหิงรับปาก มองนางก่อนห่อกระดูกไว้แนบอก ลังเลครู่หนึ่งจึงเอ่ย หากมีเรื่องใดต้องการความช่วยเหลือ ท่านแม่ทัพเชิญสั่งมาได้ นายกองเหลียนเกรงใจแล้ว เฟิงเย่พยักหน้า เนื่องจากถือกระดูกห่อใหญ่ อยากจะขึ้นมาก็ขึ้นไม่ได้อยู่เป็นนาน เฟิงหมิงยืนอยู่ข้างหลัง ยื่นมือไปคว้าเอวนาง ประคองขึ้นไปนั่งบนหลังม้า เฟิงเย่ยิ้มกว้าง มองเขาขึ้นมานั่งซ้อนหลังนาง เวลาไม่เช้าแล้ว รีบกลับกันเถอะ ได้ อาชาสองตัวห่อตะบึงกลับไปยังประตูเมือง หลังต้นไม้ใหญ่ด้านข้าง อินเกอจื่อนิ่วหน้ามองตามไป จากนั้นก็พลิกตัวขึ้นหลังม้า ใช้อีกเส้นทางกลับไป เฟิงหมิงคิดว่าเฟิงเย่จะร้องไห้ทว่าตลอดทางนางเอาแต่ยิ้ม ราวกับว่าการได้กอดกระดูกห่อนั้นไว้ก็สุขใจแล้ว ตอนที่ผ่านร้านขายโลงศพ นางเอ่ยว่า พวกท่านกลับไปก่อนเถิด ข้าจะแวะซื้อของบางอย่างแล้วค่อยกลับไป เฟิงหมิงนิ่วหน้า ข้าไปกับเจ้า ไม่ต้องไม่ต้อง เฟิงเย่โบกมือ ข้าอยากแสดงความกตัญญูคนเดียว พวกท่านไม่ต้องช่วยอะไรทั้งนั้น รีบกลับไปเถอะ เฟิงหมิงมองร้านขายโลงศพแล้วถอนใจ ลงจากหลังม้าแล้วอุ้มนางลงมา จากนั้นก็เดินไปเคาะประตูร้าน ฟ้ามืดแล้ว แต่ร้านขายโลงศพทำการค้าไม่มีเวลาตายตัว ครั้นเห็นว่ามีลูกค้า ก็พาเฟิงเย่เข้าไปด้านใน เฟิงหมิงยืนอยู่ด้านนอก มองประตูร้านปิดลงอย่างไม่วางใจ ผ่านไปครู่หนึ่งจึงยอมกลับไปพร้อมกับเหลียนเหิง คนขายพาเฟิงเย่ไปหลังร้าน เดิมจะถามว่านางต้องการซื้อสิ่งใด แต่เห็นสิ่งที่นางถืออยู่ในอ้อมแขน และสีหน้าของนางก็ชี้ไปยังโถงร้องไห้หน้าโลงศพด้านข้างอย่างใส่ใจ เฟิงเย่พยักหน้า เลือกโลงที่ยังว่าง แล้วนำกระดูกของกวนช้างไห่วางเรียงทีละชิ้น จัดเป็นรูปคนขี่ม้าสังหารศัตรู ดูน่าขันจนตนเองหัวเราะออกมาทว่าหัวเราะอยู่ดีๆ น้ำตาก็เริ่มไหลลงมาเหมือนสายฝน หยดแรกร่วงลงมา จากนั้นก็ร่วงลงมาติดๆกันไม่ขาดสาย ราวกับฝนชะขุนเขา เดิมอินเกอจื่อมองนางเงียบๆ ด้วยสีหน้าเย็นชา แต่พอได้ยินเสียงนางร้องไห้ก็ปวดใจ สุดท้ายทนไม่ไหว เข้าไปบีบปากนางไว้ อย่าร้องไห้ น้ำตากบในตาจนพร่าเลือน เฟิงเย่กระพริบไล่น้ำตาครู่หนึ่ง กว่าจะเห็นชัดว่าคนผู้นี้คือใคร นางเอ่ยสะอื้น ข้าร้องไห้อยู่ตรงนี้ ขวางอะไรหวังเยียด้วย ขวาง สีหน้าอินเกอจื่อไม่น่ามอง เวลาเจ้าร้องไห้แล้วหน้าตาดูไม่ได้ที่สุด น้ำมูกไหลยืด ไม่รู้จักเช็ดออกหรือไร เฟิงเย่ถลึงตาใส่เขา จากนั้นก็ปล่อยโฮออกมาเสียงดังยิ่งกว่าเดิม น้ำมูกน้ำตาไหลเลอะมือเขา ท่านมายุ่งอะไรกับน้ำมูกข้า พ่อข้าเป็นแม่ทัพใหญ่ผู้ห้าวหาญ ตายแล้วไม่ได้ฝังในสุสานแม่ทัพใหญ่ก็ช่างเถอะ โลงศพก็ยังไม่มีจะใส่ร่าง มีสิทธิ์อะไร มีสิทธิ์อะไรปล่อยให้เขาตายอย่างไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีเช่นนี้ อินเกอจื่อมองนางอย่างรังเกียจ แต่มิได้ผลักออก กลับรวบตัวคนเข้ามาในอ้อมแขน เฟิงเย่ร้องไห้แต่ก็ยังไม่วายค่อนขอดเขา ท่านมาทำอะไร โกรธอยู่มิใช่หรือ ใช่ ตอนนี้ก็ยังโกรธอยู่ อินเกอจื่อเอ่ยเสียงเรียบ มือลูบศีรษะนางอย่างอ่อนโยน โกรธจนไม่อยากจะช่วยเจ้าทำอะไรทั้งนั้น โกรธจนไม่อยากจะสนใจเจ้า แต่เห็นเจ้าร้องไห้ขนาดนี้ ข้าจะให้เจ้ายืมซบอกก็ได้ น้ำเสียงเย็นชาไร้หัวใจ พูดเหมือนกำลังให้ทาน เฟิงเย่กัดฟันกรอด เช็ดน้ำมูกน้ำตากับเสื้อเขา เอ่ยเสียงนิ่งเรียบด้วยนัยน์ตาแดงก่ำ ขอบคุณ
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ